โอ้โห มีเสียงเชียร์ด้วยค่ะ วันนี้ทรายก็ไปวัดนะคะ แล้วก็นำผ้าไหมสวยๆมา present ให้ FC นั้นได้ชมนะคะ นุ่งแบบง่ายๆนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณสะสมก็ไม่โบราณมากนะคะ เรียกว่าลายคชกฤษย้อมด้วยสีธรรมชาติ ทั้งพุ่งทั้งยืนน้ำหนักครึ่งกิโลกว่านะคะ หนักมาก เพราะว่าเป็นงานโบราณ ทอมือนะคะ นุ่ง 200 ปี ก็ไม่ขาดแน่นอนนะคะ นุ่งไปวันนี้ก็มีคนถามว่าขายไหมชิ้นนี้ราคามันก็อาจจะสูงเกินไป เพราะว่าการย้อมสีธรรมชาตินั้น ย้อมยากมากแล้วก็เป็นสีธรรมชาติทั้งพุ่งทั้งยืน เฉพาะน้ำหนักของงานนั้นก็ครึ่งกิโลกว่านะคะ แล้วก็มีหน้านางชายครุยด้วย งานลายคชกฤษเป็นงานที่ทอยากนะคะ มัดลายเต็มผืนด้วย ราคานั้นก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ 4,390 บาทนะคะ ต้องมี 90 บาทนะคะ เพราะว่าเป็นเลขมงคลด้วยนะคะ งานชิ้นนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ น้ำหนักของเนื้องานนั้นสุดยอดมากหนักมากค่ะ นุ่งไปวันนี้คนทักนะว่าสวยนะคะ นุ่งไป present นะคะ นุ่งแบบง่ายๆ เป็นงานที่มีน้ำหนักเวลาเราใส่ก็จะทิ้งตัวทำให้เราดูสูงโปร่งนะคะ แล้วก็มีหน้านางชายครุย สามารถเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ผ้าห่มก็ได้นุ่งก็ได้หลายอย่างในสไตล์เดียวกันนะคะ วันนี้ก็เอามา present เผื่อว่า FC สนใจนะคะ 4,390 บาทไม่แพง เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละชิ้นงานนั้นก็ต้องมีการมัดหมี่ การย้อมย้อมไม่รู้กี่ครั้งจึงจะได้ย้อมเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งทออีกนะคะ ก็ไม่ง่ายเลย ชิ้นนี้ถือว่าไม่แพง เพราะว่าเนื้องานนั้นมีน้ำหนักแล้วก็สีธรรมชาติด้วย วันนี้ก็เอามาให้ FC นั้นได้ชม แล้วก็ present ให้นุ่งแบบง่ายๆนะคะ ใครสนใจทักทายมาได้ค่ะ เป็นมรดกตกทอดได้เลยนะคะ งานสีธรรมชาติ ทั้งพุ่งยืนลายคชกฤษมีหน้านาง งานที่มีน้ำหนักแล้วก็สีธรรมชาติ สวยนิ่มพริ้วค่ะ